สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ 32 ปีโฟพัฒนากับประสบการณ์รับสร้างบ้านโดยไม่ใช้ผู้รับเหมาช่วง โทร 02 940 3789
มหาวิทยาลัยเนชั่นเรียนอย่างมืออาชีพสำเร็จอย่างมืออาชีพ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้
กลับมาช่วงนี้ช่วงเศรษฐกิจนะครับก็จะเริ่มต้นกันที่เรื่องของราคาทองคำในบ้านเราก่อน
ค่ะ โอ้วันนี้ลงต่ำกว่า 20,000 อีกแล้วเป็นข่าวดีของคนที่รอเก็บทองกันอยู่ทีเดียวละค่ะคุณเทพกิจสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองลงต่ำกว่า 20,000 อีกคะวันนี้
ก็มี 3-4 สาเหตุนะครับ แต่ที่หลักๆเลยเนี่ยก็คือการที่เศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่า
ค่ะ
ท้ายสุดก็มีการเทขายทองคำนี่แหละฮะ แต่ดูหน้าคุณอุมาพรวันนี้ดูเศร้าๆนะ
ค่ะ
ก็คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบว่าเธอนี่คือเจ้าแม่ที่ลงทุนในทองคำเป็นหลักเลยนะ
ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
ครับ ตอนนี้นะครับทองคำในบ้านเรานะครับ หลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาร่วงลงมานะครับต่ำกว่า 1,400 เหรียญก็ทำให้วันนี้ทองคำในบ้านเราปรับเปลี่ยนถึง 7 ครั้งด้วยกันครับพาคุณผู้ชมมาดูกันเลยนะครับ การปรับเปลี่ยน 7 ครั้งวันนี้นะครับเป็นการปรับลงถึง 6 ครั้งนะครับมีแค่ปรับขึ้นครั้งเดียวก็คือครั้งที่ 2 นั่นเองนะครับที่ปรับขึ้นมา 50 บาทต่อ1บาททองคำแต่ท้ายสุดนะครับพอบวกลบกันแล้ว การปรับเปลี่ยน 7 ครั้งวันนี้นะครับทองคำในบ้านเราร่วงลงมาถึง 500 บาทต่อ1บาททองคำนะครับโดยทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ 19,350 บาท ขายออก 19,450 บาทนะครับในขณะที่ทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ 19,071 บาท ขายออก 19,850 บาทนะครับปรับลดลงไป 500 บาทเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำนะครับก็บอกว่าทองคำในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่พอที่ปรับลดตอนหลังเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับแล้วก็ปรับขึ้นมาได้ ครั้งนี้ปรับลงไปอีกนะครับ สาเหตุหลักใหญ่ๆนะครับที่ทำให้ทองคำลดลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงวันนี้นะครับ ก็บอกว่ามีประมาณ 3-4 สาเหตุด้วยกันสาเหตุแรกนะครับกับการที่ตัวเลขเศรษฐกิจเยอรมนีไม่ค่อยจะดี ก็ทำให้เงินยูโรอ่อนค่าลงมานะครับ ปัจจัยที่ 2 คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างดี เงินดอลลาร์แข็งค่านะครับก็ทำให้มีการเทขายทองคำออกมาค่อนข้างเยอะเหตุผลที่3นะครับข่าวคราวว่าอาจจะมีการเลิกใช้ QE นะครับมาตรการเชิงปริมาณของสหรัฐที่อาจจะเร็วกว่ากำหนดนะครับซึ่งก็มีการให้ข่าวมาตลอดเวลานี่นะแต่ท้ายสุดก็ยังไม่ยกเลิกสักทีหนึ่งการยกเลิก QE นี่หมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับแล้วก็กลับมาเป็นปกติมากขึ้น ก็อาจจะทำให้ แรงจูงใจในการลงทุนทองคำน้อยลงไปนั่นเองนะครับและเหตุผลสุดท้ายเหตุผลที่ 4 ก็คือจากการที่ SPDR นะครับได้ขายทองคำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับ4 เดือนครึ่งเนี่ย SPDR นะครับก็คือกองทุน ETF รายใหญ่ที่สุดขายออกไปแล้ว270 ตันนั่นเองนะครับก็เลยทำให้กดดันราคาทองคำในตลาดโลกนะครับล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ ราคาทองคำสปอตเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,377 เหรียญนะครับนี่ฮะกราฟเห็นได้ชัดเลยนะว่าวันนี้นะครับมีจังหวะหนึ่งที่ร่วงลงไปค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ลงประมาณ 1,370 ต้นๆแล้วฮะและตอนนี้ก็ขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับล่าสุดอยู่ที่ 1,377 เหรียญต่อออนซ์นะฮะเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ต้องดูให้ดีนะครับว่าทองคำในบ้านเราจะเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้ครับคุณหมอกิจรัตน์ ฮิรัญยศรินะฮะประธานกรรมการกลุ่ม MTS Gold แม่ทองสุขบอกว่าช่วงนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าทองคำ อาจจะอยู่ในช่วงขาลงนะครับแล้วก็ปรับฐานใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่สำคัญมีโอกาสที่จะทดสอบจุดต่ำสุดที่ 1,325 เหรียญภายในอีก 1 เดือนข้างหน้าด้วยนะครับ ขณะเดียวกันก็ฝากเตือนมาถึงนักลงทุนนะครับทั้งกลุ่มเลยนะฮะทั้งนักลงทุนที่ลงทุนในทองคำล่วงหน้าหรือว่าฟิวเจอร์อาจจะต้องปรับเปลี่ยนสถานะกันหน่อยนะครับส่วนคนที่ถือทองคำแท่งก็ควรจะนะครับมีการฝากขายไว้นะครับแล้วก็กลับมาซื้อใหม่จะ ถัวเฉลี่ยนี่ไม่แนะนำเลยนะครับและที่สำคัญ หลายคนอาจจะคิดบอกว่าเดี๋ยวทองคำก็กลับขึ้นมาใหม่อันนี้คุณหมอกิชรัตน์บอกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าทองคำจะกลับขึ้นมาอย่างเก่าเนี่ยก็คือขึ้นไปถึง 1,680 เหรียญอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะครับตอนนี้ใครที่ถือทองคำไว้ก็คงจะต้องคิดหนักแล้วก็ต้อง นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดต่อไปนี่แหละฮะขณะเดียวกันนะครับคนที่ขึ้นรถเมล์นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวคราวบอกว่าอาจจะมีการปรับขึ้นค่าโดยสารนะครับ1.50 บาทในเที่ยวรถตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึงตี 5นะครับล่าสุดนะครับเบาใจได้แล้วนะครับเพราะว่าขสมก.ได้ยกเลิกการปรับขึ้นค่าโดยสารแล้วครับ ผู้อำนวยการขสมก.โอภาสเพชรมุนีนะครับบอกว่าเรื่องของการปรับขึ้นค่าโดยสารรถเมล์ธรรมดานะครับหรือว่ารถเมล์ร้อนในช่วง 5 ทุ่มถึงตี 5 อีก1.50 บาทที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับขสมก.ยังไม่จัดเก็บค่าโดยสารในอัตราใหม่นะครับซึ่งมีประมาณ 65 เส้นทางเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นการสร้างภาระให้กับประชาชนเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ แหล่งข่าวจากกระทรวงคมนาคมนะครับบอกว่าเรื่องของการปรับขึ้นค่าโดยสารครั้งนี้เนี่ยสร้างความไม่พอใจอย่างมากนะครับกับทางรัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็พลเอกพรินทร์สุวรรณทัศน์รัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับโดยมีการสั่งการให้ขสมก.ยกเลิกการปรับขึ้นค่าโดยสารนะครับเพราะว่าจะไปขัดกับนโยบายของกระทรวงคมนาคมที่ไม่ต้องการให้ปรับขึ้นค่าโดยสารทุกประเภทนะครับ แหมนะฮะหลายคนบอกว่าเบาใจไปได้สำหรับรถเมล์ร้อนแต่ข่าวร้ายกำลังจะมาอีกข่าวหนึ่งครับเพราะว่าวันนี้ประธานชมรมผู้ประกอบการรถสองแถวนะครับคุณฉัตรชัยผู้อารีนะฮะบอกว่าต้นเดือนมิถุนายนข้างหน้านี้นะจะขอเข้าพบทางรัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์เพื่อขอปรับค่าโดยสารรถสองแถวจากปกติที่แบ่งจัดกัน แบ่งเก็บเป็น 2 ช่วงเวลานะฮะก็คือตี 5ถึง 5 ทุ่มที่จัดเก็บอยู่ที่ 7 บาทตลอดสายแล้วก็ช่วง 5 ทุ่มถึงตี 5จัดเก็บอยู่ 9 บาทตลอดสายนะครับก็จะจัดเก็บใหม่นะฮะพูดง่ายๆว่าจะแบ่งเป็นทั้งหมดเป็น 4 ช่วงเลยนะครับแล้วก็จะจัดเก็บไม่เท่ากันพูดง่ายๆว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ 7 บาทและก็จะแพงไปถึง 20 บาทเลยนะฮะก็ปรับขึ้น หลายเท่าตัวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ต้องรอนะว่ารัฐมนตรีคมนาคมจะอนุมัติหรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องราวของการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับโดยเฉพาะช่องบริการธุรกิจนะครับที่มีความคืบหน้าของหลักเกณฑ์เมื่อ 2 วันที่แล้วแล้วนะฮะแต่ล่าสุดอนุกรรมการการแข่งขันอย่างเป็นธรรมได้นะครับพูดถึงเรื่องของการอนุมัติหลักเกณฑ์ที่ว่านี้นะครับว่ายังมีบางข้อที่ยังติดใจอยู่และบอกว่าจะเสนอในการปรับร่างนะครับถึง 5 ข้อด้วยกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ กรรมการกสทช.ธวัชชัยจิตพานันท์นะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการประมูลขึ้นความถี่เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบทีวีดิจิตอลนะครับที่ได้มีมติรับหลักการไปตั้งแต่เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับเพราะเห็นว่าร่างหลักเกณฑ์ที่ออกโดยคณะกรรมการนะครับที่มีผู้ประกอบการโทรทัศน์จากสถานีต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 เข้าร่วมการกำหนดเงื่อนไขและผู้ประกอบการที่ว่านี้จะเข้าร่วมการประมูลด้วยก็มองว่าอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับต่อการประมูลครั้งนี้แล้วก็รู้สึกไม่เป็นธรรมในการจัดการประมูลตามขั้นตอนต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับคณะอนุกรรมการการส่งเสริมการแข่งขันก็ได้ร่วมกันพิจารณาให้ข้อเสนอและก็ตั้งข้อสังเกตในการปรับปรุงแก้ไขกฎเกณฑ์ 5 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกครับบอกว่าเสนอให้เพิ่มเติมการใช้หนังสือค้ำประกันจากธนาคารพาณิชย์มาวางค้ำประกันการประมูลนะครับนอกจากการใช้เงินสดหรือว่าเช็คซึ่งนะครับถ้าเป็นการใช้เงินสดหรือเช็คจะเป็นการเอื้อประโยชน์กับผู้ประกอบการรายใหญ่จนเกินไปนะครับ ข้อเสนอที่2นะครับที่บอกว่าอยากให้มีการปรับเปลี่ยนก็คืออยากให้แยกผู้จัดโครงข่ายออกจากผู้ให้บริการช่องนะครับให้เกิดความเป็นธรรมและก็แข่งขันมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงป้องกันการผูกขาดหรือว่าเลือกปฏิบัติ ข้อที่3นะครับบอกว่าอยากให้ความสำคัญกับการจัดเรียงลำดับการประมูลโดยนำราคาขั้นต่ำในแต่ละหมวดมาเป็นเกณฑ์ในการจัดลำดับการประมูลนะครับโดยควรจัดลำดับจากสูงที่สุดไปหาต่ำที่สุดนะครับอย่างราคาตั้งต้นที่สูงที่สุดก็คือช่อง Variety ความละเอียดคมชัดลึกสูงนะครับหรือว่าช่อง HD นั่นเองนะครับรองลงมาก็คือช่อง Variety ความละเอียดมาตรฐานตามติดด้วย ช่องข่าวนะครับและสุดท้ายช่องที่ถูกที่สุดก็คือช่องเด็กและเยาวชนนั่นเองนะครับข้อที่4ครับบอกว่าเพื่อให้เกิดการแข่งขันที่มีประสิทธิภาพนะครับไม่ควรกำหนดระยะเวลาตายตัวว่าการประมูลควรจะจบลงเมื่อไหร่นะครับภายในระยะเวลาอะไรนะครับถ้ายังมีผู้เสนอราคาอยู่ถึงแม้ว่าหมดเวลา ควรจะยืดเวลาออกไปอีก 5 ทีนะครับจนกว่าทุกคนจะนิ่งไม่มีการเสนอราคาขึ้นมานะครับค่อยจบการประมูลเพื่อป้องกันปัญหาการใช้กลยุทธ์การลอบสังหารในการประมูลหรือว่าการจู่โจมนาทีสุดท้ายนั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายเสนอให้ขยายเวลาการผ่อนชำระเงินประมูลในส่วนที่เกินกว่าราคาขั้นต่ำนะครับหลังการดำเนินงานไปแล้ว 3 ปีเพื่อเอื้อให้กับผู้ประกอบการรายใหม่นะครับเพราะว่าตามปกติแล้วรายรับที่เกิดขึ้นจริง จะเกิดขึ้นในช่วง 4-5 ปีหลังนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการรายเล็กที่สายป่านไม่ยาวอาจจะมีผลต่อการดำเนินธุรกิจทันทีนะครับทั้ง 5 ข้อนี้เตรียมเสนอให้คณะกรรมการกสทช.ทบทวนอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับ พูดถึงธุรกิจบรอดแคสต์แล้วนะครับจะเจาะลึกไปที่ธุรกิจ Pay TV เลยครับหรือว่าธุรกิจแบบบอกรักสมาชิกนะครับที่ล่าสุดนะครับมีการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่หนึ่งในนั้นก็คือ CTS นั่นเองนะ CTS นี่มีการรวมตัวกันของผู้ประกอบการเคเบิลทีวีนะครับที่ล่าสุดมีการพูดถึงนะครับแผนต่างๆแล้วนะครับโดยเฉพาะการ วางแผนลงทุนโครงข่ายสูงถึง 30,000 ล้านบาทนะครับเป็นการปรับขึ้นมาถึง 10,000 ล้านบาทนะครับพร้อมกับปรับแบรนด์ใหม่ให้สอดรับกับการแข่งขันในอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ บริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับวันนี้ได้ประกาศปรับแบรนด์ครั้งใหญ่เลยนะโดยการเปลี่ยนชื่อบริษัทให้สั้นลงเป็นบริษัท CTH จำกัดมหาชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นชื่อเรียกที่ติดปากคนไทยนอกจากนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนโลโก้ใหม่ใช้ตัวอักษร CTH เหมือนเดิมนะครับแต่มีรูปทรงแล้วก็โทนสีที่เปลี่ยนไปโดยใช้สีฟ้า turquoise นะครับอย่างที่เห็นนี้เป็นสีของเคเบิลใยแก้วนำแสงแล้วก็เป็นสีของการเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารเป็นสีหลักของโลโก้นะครับแล้วก็ยังใช้สโลแกน We Share นะครับที่มีความหมายถึงการแชร์เนื้อหารายการทุกรูปแบบสู่ผู้ชมทุกกลุ่มนะครับ ขณะเดียวกันได้เพิ่มงบประมาณในการวางโครงข่ายบรอดแบนด์เพิ่มเป็น 30,000 ล้านบาทจากเดิมที่วางไว้ 20,000 ล้านบาทนะครับโดยคาดว่าจะวางโครงข่ายใหม่เริ่มต้นที่กรุงเทพปริมณฑลและหัวเมืองหลัก 3-4 จังหวัดให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับส่วนจังหวัดอื่นๆก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในสิ้นปีหน้านะครับก็จะช่วยทำให้เพิ่มลูกค้าได้ทันทีนะครับส่วนแพ็กเกจของราคาต่างๆบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะทราบกันแล้วนะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่กันแน่แต่ที่สำคัญก็จะไม่แพงนะครับอย่างแน่นอนนะครับขณะที่ลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนกล่องก็ติดต่อ CTS ได้ทันทีนะครับอีกรายหนึ่งนะครับที่สูญเสียลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกให้กับทาง CTS อย่าง True Vision นะครับล่าสุด ยืนยันนะครับว่าหลังจากเสียลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับไม่น่าจะกระทบฐานลูกค้าปัจจุบันอย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ก็มีการเดินหน้าเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ขยายฐานลูกค้านะครับพร้อมกับขยายช่อง HD เพิ่มเป็น 30 ช่องในไตรมาส 3 นะครับวันนี้ได้มีการเปิดตัว 2 แพ็กเกจในบริการใหม่นะครับก็คือ Super Knowledge Package แล้วก็ Super Sport Package นะครับสำหรับ Super Knowledge Package นะครับก็จะเป็นแพ็กเกจที่เน้นความรู้ที่เป็นประโยชน์ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพความรู้ต่างๆ 116 ช่อง ราคาอยู่ที่ 590 บาทต่อเดือนนะครับส่วน Super Sport Package เน้นความหลากหลายทางการรับชมรายการกีฬานะครับ 11 ช่องรายการกีฬารวมกับช่องรายการอื่นๆอีก 95 ช่องในราคา 95 ต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ยืนยันว่าเบื้องต้นไม่น่าจะมีผลกระทบกับฐานลูกค้าปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะเสียลิขสิทธิ์นี้ให้กับทาง CTS ไปแล้วก็ตามครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
พาณิชย์เล็งประเมินปัจจัยรอบด้านก่อนลดเป้าส่งออกจากเดิมที่ทั้งปีขยายตัว 8-9% หลังพบธุรกิจ SME กระทบเหตุบาทแข็งเน้นแผนช่วยเหลือ SME ในระยะสั้นคือการให้ความรู้การปรับตัวและบริหารจัดการเพื่อรับมือกับปัจจัยเสี่ยงจากค่าเงินส่วนแผนระยะยาวจะเน้นการให้ความช่วยเหลือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและการขยายตลาดหอการค้าไทยเผยพอใจค่าเงินบาทในระดับ 29-30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐอยู่ระดับใกล้เคียงคู่แข่งขันวอนธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลเสถียรภาพอย่าปล่อยให้ค่าเงินผันผวนพร้อมเชียร์ให้เงินสกุลท้องถิ่นซื้อขายในภูมิภาคโดยที่ไม่ต้องผ่านเงินสกุลสหรัฐกรมการค้าภายในได้หารือร่วมกับผู้ประกอบการตลาดสดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล 16 แห่งยืนยันตรึงราคาอาหารจานด่วนเป็นระยะเวลา 1 ปีราคาขายไม่เกินจานละ 20-35 บาทเนื่องจากราคาวัตถุดิบขณะนี้ไม่ได้ปรับขึ้นส่วนการปรับขึ้นแก๊สหุงต้มกระทบต้นทุนอาหารจานด่วนเพียงเล็กน้อยเชื่อว่าจะบริหารจัดการได้กฟผ.เผยวันนี้มียอดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดทำลายสถิติรอบ 2 ที่ 26,598.1 เมกะวัตต์สาเหตุสำคัญมาจากอากาศร้อนและมีการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นกฟผ.จึงขอให้ประชาชนช่วยกันประหยัดไฟฟ้าโดยเลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้าและช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศกฟผ.สนับสนุนทุนวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลากว่า 10 ล้านบาทในการนำเถ้าลอยลิกไนท์จากโรงไฟฟ้าแม่เมาะมาเป็นส่วนผสมในการทำปะการังเทียมซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ของประเทศไทยทั้งทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจฉาสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ